น้องหยาดดูอะไรลูก
มันดูรองเท้าอยู่
รองเท้าอะไรอ่ะ หืม
มองไม่เห็นเหรอคะ
เยอะเหรอโอ้เยอะเยอะไหม
คุณคะ
เยอะโอ้เรียกไม่ถูกเลย เยอะไหม
โอ
เย้อะ
พ่อเก็บตังค์ไว้ให้หนูเลย
โอ้
หนูจะซื้อ
มีดึงได้ด้วย
ไหนสีอะไรอ่ะ
ไก่
สีอะไรอ่ะ หือ
น้ำยามานี่เร็ว
ไหน
รองเท้าค่ะ
ดูรองเท้ารองเท้าเยอะ อ่ารองเท้าเยอะ
หาไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้ ใส่ได้ไหม
ไปไหนนั่น ไหนไหนไหนพี่นุ้ยอยู่ไหน เหรอ โอ้ ไหน โอ้นี่พี่ พี่พี่นุ้ยทำอะไร รองเท้า มีอะไรอ่ะมีโบเหรอ มีดอกไม้ เออมีโบ มีโบมีโบสองอันอ๋อ เหรอ
ว่าอันนี้หนูใส่ได้
อืม
มีตังค์ค่อยมาซื้อ อันนี้เราดูรองเท้านักเรียน
เดี๋ยวไปดูร้านนักเรียนก่อนไปอยู่ตรงไหน
เรียนเหรอ
ค่ะ
ข้างหลังอ่ะจะจะมาดู
อ๋อ ไหน อันขึ้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวตก ของพี่ของพี่ ไหนแม่อยู่ไหนหาแม่ไป นู่นแม่อยู่ทางนู้น น้องหยาด นู่นไง นู่นแม่อยู่นู่น
ไหน
โอ้โห
พี่นุ้ยแอบจัง
พี่นุ้ยแอบ แอบตรงไหนล่ะแอบตรงไหนพี่นุ้ยแอบ ไหนไปดูสิ ไปเดินไปดู ไปเดินไปดู เห็นยังทางนี้ นี่ทางนี้ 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 นู่นไงนู่นไง เห็นยังเห็นพี่นุ้ยยัง เจอพี่นุ้ยแล้ว อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่ะน้องหยาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายส่งส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย เออ